แล้วมันจะสามารถปรับรอบเพิ่มได้อีกนิดหน่อยนะครับ โดยการหมุนหมุนทางซ้ายอย่างแบบนี้ อันนี้ก็คือรอบเร่งสูงสุด ถ้ารอบเร่งเยอะเกินไปนะครับ หมุนกลับหมุนประมาณทีละหน่อยทีละหน่อยนี่อันนี้คือหมุนต่ำสุด มันจะเป็นเหมือนกับตัวบังคับชุดเนี้ยครับ ชุดรูลิ้นปีกผีเสื้ออันเนี้ยที่มีรูเหล็ก พอตั้งทางด้านหน้า มอเตอร์เดินเบาเนี่ยก็ควรจะเอาไว้กลางๆนะครับ ให้มันลิ้นมันเปิดได้ อันนี้เป็นฝั่งตัวมอเตอร์แม่เหล็กอ่าที่มันเนี่ยมันจะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บได้ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ล็อกน็อตส่วนใหญ่ก็ตั้งไว้กลางๆครับ ให้ลมมันเข้าบ้าง รอบจะได้ไม่ตกดับนะครับ และอันนี้ก็ผมใส่ไปเนี่ยมาอยู่ประมาณตำแหน่งนี้ จะมีเห็นเนี่ยที่เว้านิดนึงเนี่ย อันนี้คือตำแหน่งประจำนะครับที่ใช้อยู่ก็ลองไปทำตามกันดูครับ แล้วรอบมันก็จะนิ่งไม่ตกอีกเลย อันนี้กล่อง อี ซี ยู เดิมหมดไม่ต้องไปใส่สตรง stand ให้มันเสียเวลาเจอหลายคันแล้วบางคันเนี่ยมีปัญหาแค่เนี้ยเปลี่ยนกล่อง stand ผมว่าแก้ผิดจุดไปหน่อยนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวไปประกอบแล้วเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู พอเวลาใส่แล้วก็อย่าเพิ่งไขน็อตสุดนะครับ